ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาไปเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ซึ่งสถานที่แรกที่ผมจะไปเนี่ยก็คือ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตรงข้างๆวัดพระธาตุพนมนั้นก็จะมีตลาดตรงนี้ มีของกินด้วย ก็มีเสื้อผ้าเลยนะ ผมมาซื้อข้าวจี่นะครับ ผมก็มาซื้อน้ำนะครับ มีน้ำด้วย แล้วก็มีกาแฟด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อของกินมากินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไหว้พระธาตุพนมต่อนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวัดพระธาตุพนมต่อ วัดสวยมากเลย นี่เป็นพระธาตุมาซื้อดอกไม้ นี่เข้ามาข้างในนะวัดโคตรสวยเลยอ่ะ ซึ่งพระธาตุพนมเนี่ย เป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ พระธาตุพนมก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ ไปไหว้พระธาตุพนมกันครับ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเนี่ย ตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ วัด
อยู่สองฝั่งทางทิศเหนือและทิศใต้
นะ วัด
เราก็ได้
อันนี้มีพระพุทธรูปสีทองเพียบเลย นี่สีทองเพียบเลยนะพระพุทธรูปเนี่ย มานั่งพักนะก่อนไปที่เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อน้ำนะครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำรอบสองนะนี่พอมาออกมาด้านออกมาด้านนอกก็จะเจอกับตลาดเพียบ ตรงนั้นก็จะเป็นเออเรียกว่าอะไรอะประตูเข้าวัดนี่มั้งอาจจะเป็นประตู ผมก็จะไปซื้อน้ำนะครับ ซื้อน้ำ เดี๋ยวผมก็จะออกจากวัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลย ต่อไปผมก็จะไปเที่ยวในอำเภอเมืองนะครับ สถานที่ผมจะไปต่อก็คือ จุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปอำเภอเมืองกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามแล้วนะครับ อยู่ระหว่างจังหวัดนครพนมกับแขวงคำม่วงนะ ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาว ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง ผมเห็นภูเขาฝั่งลาวด้วยนะทุกคน เห็นภูเขาฝั่งลาวด้วย ผมใช้ จี พี เอส นำทางนะก็คือ ผมบอกว่าจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งมันไปพาไปผิดทางอ่ะ ก็คือมันจะพาไปด่านชายแดนไทยลาวอ่ะ เออ ผมก็เลยออกมาจากที่นั่นแล้วก็มาเจอจุดชมวิวตรงนี้ ผมก็เลยมาเดินเล่นตรงนี้นะมาชมวิว ทุกคนครับมีรถฝั่งลาวมานะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็น ซึ่งที่นี่เป็นจุดชมวิวฝั่งประเทศลาว แล้วก็วิวแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนครพนมนะครับ โอ้วิวโคตรสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม เนี่ย สร้างเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ สร้างเสร็จเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเปิดใช้งานได้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จัดประเพณีลอยกระทงด้วยนะ ครับทุกคน โอ้ รถไปฝั่งลาวอีกแล้ว โอเค ก็ให้แนะนำให้มาช่วงเวลาเย็นๆนะ ก็ค่อนข้างสวยนะ ก็วันนี้ผมก็ได้ไปสองสถานที่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเที่ยวนครพนมในวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ